สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาแวะเซเว่น
มื้อนี้ไม่วันนี้เราอยู่กับช่อง
hotsia KIDS
hotsia KIDS
แต้จุ๋มแต้จุ๋ม
คือว่าวันนี้อ่ะ ออกจากบ้านมา คุณพ่อ hotsia ไปกับพี่อันเน่ on tour แล้วเราไม่ได้กินข้าวเที่ยงกัน จะแวะกินข้าวเที่ยงที่ตลาดน้ำร่องเบี้ยแล้ว แต่มาเก็บ
ร้องไห้
ห่อแห
ซื้อของเล่น
นี่ดูมาเก็บห่อแหนี่มาเก็บหิ้วข้าวนอนหลับนี่หู
กินขนม
ก็เลยว่าเอาเด็กมา ซื้อ
เข้าเซเว่น
กินข้าวเซเว่น <laughs> กินข้าวนอกบ้านกัน โอเค เด็กๆไปซื้อเลยเดี๋ยวแม่อยู่นี่กับน้อง
Go
ตามสบายเอาตังค์ไว้ก่อนตังค์ไว้ก่อน แม่บอกให้ซื้อยังมาให้น้องก่อน
ขนม
ซื้อขนมจีนหนึ่งแล้วก็
ขนมจีบมาขนมจีน ขนมจีบกุ้งหนึ่ง ยังก่อน
อยากกิน
เออไม่กินเอาฮอทดอกยังก่อน
ฮอทดอก
อุ้ยชีส
ชีส
มาเอาอยากกินแต่ขนม
อ๋อเอาชีสมาอย่างนั้นเลยลูกเอาเพื่อนห้องมายังก่อนแกมชีสไบ
อยากกินแต่ขนม
เออแล้วก็ขนมอันนี้ขนมโดโซะหนูให้น้องอุ้ยแม่ไทย
แม่ก็ได้
เออสดใสมือแม่ก็ได้
นี่
ไม่เอาแม่กำลังลดน้ำหนัก
อุ้ยแม่มันติดกางเกงลูกแค่
เร็ว
หัวหน้าใส่อันนี้มาเลย
ดึงเลยนะลูก
บอดี้ใส่ดึงออกเลยขาดมา
เออดึงออกเลย
เอออะไรมัน
แล้ววันนี้นะแกเอามาโชว์หน่อย
เย้
วันนี้นะ เราจะไปตกแต่ง ลานเบียร์ของเราให้เป็นวันคริสต์มาสล่วงหน้าสักหน่อยหนึ่ง ในวันที่พี่แป้งมาเนี่ย วันที่พี่แป้งเชียงตุงและพี่อันเน่มา เราจะจัดเต็มหน่อย โอเค เราจะ Merry Christmas พี่แป้งก่อนวันอันควรนิดนึง โอเคจ้าเด็กๆ
ไปแล้วนะเจ้า
เจ้า
อาลี อันนี้วิธี
ไปกินด้วยกันได้ยังมากิน
เยอะเลย เอาไอติมมากินนะครับ
โอ้ได้อะไรมากินกันบ้างเนี่ยแม่ให้งบไป200ได้อะไรอย่างป้อง
ไอติมครับข้าวกล่องแพงมากครับ
เด็กเอออู้เมืองลูก
อ๋อ
ปักยวนเดี๋ยวปักลาวเดี๋ยว อ่ะกินไปเลย ปิดประตูแน่นๆแม่ไอ้กัน
ชีส
อันนี้ของน้องอ่ะเอามาเก็บ
จ้ะ
กล่องมีเต้า
แล้วก็
นี่นะครับ
มีข้าวที่เป็นซื้อเจ้าของพี่กันเจ้า ข้าวไก่ย่างถ่าน
เบิ่งไก่ย่างถ่าน
เอ้ยอะไรบรรลุมีการซื้อมาแล้ว
ก็เห็นว่าเขาย่างถ่านก็เลยซื้อมา
แล้วก็ขอแก้มเหมือนเดิมเจ้าบอกเคยเปลี่ยน
สปาเกตตี้
ผัดขี้เมา
หมักเห็นเลย อันนี้กินเลยอ่ะเอานี้ให้น้อง
หอมมาก
กันเอานี้ให้น้องไหม แกมเอาฮอต
แล้วก็
ไส้กรอกให้น้อง
อันนี้ก็ซื้อมาต่อไดโซ รสอันนี้ก็เอาอีกรสหนึ่งก็
อ่ะกินเลยกินอิ่มแล้วเดี๋ยวแม่จะขับรถ เอาฮอทดอกให้น้องแม่กัน
ก็นี่ครับ ก็เก็บเอาครับ
เก็บเอามา มา แม่กิน เดี๋ยวน้องก็กิน เดี๋ยวน้องจะกินขนมน่ะ กันกินไอติมยังลูก เบิ่งมาเบิ่ง
นี่เขาออกมานานแล้วครับ ถึงก็อร่อยครับ
จะมีซอสแล้วก็มะเขือเทศ แม่นี่หอมแน่นอนจ้ะ
กลิ่นฉุนเต็มรถแน่นอนล่ะ
อุ้ย ส้มบ่มีเลย
เจ๊กันต้องกินของคาวก่อน ยังกินของหวานกัน
ของหวานนะครับ เป็นการบอกบ่งบอก
เวลาคนกินเต็มปากอย่าพูดนะลูก
ครับ เขาขี่รถถีบไปถึงเซเว่นได้ครับ
เออ บ้านเขาอยู่ไกลลูก
โอ้ เขา
เก็บกินยังเลยลูก
ก็บ่มีส้มเลยก็ได้
กินหมดแล้ว อันนั่งคาดเข็มขัดแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะขับรถ รอเด็กๆกินอิ่มก่อน สาวบ่ค่อยเป็น มาเก็บร้องเพลง
เป็นผู้บ่าวกูไม่ตีสาวบ่ทันเป็นเลิกเล่น เลิกเล่นเป็น เป็นผู้
เก็บ แกะขนมให้น้องแหละ
เอาใส่แน่ เอาลองใส่ เอาลองใส่หน่อย
ครับ
ใส่ไม่ได้อ่ะ เอาออก
เอ้ย นี่
เอาใส่แน่
ใส่นี่เบิ่งดู ใส่หน้ากากเบิ่งดู
ว้าว น่ารักจังเลย ให้หน้ากากมาเก็บดูครับ
ค่ะ
นี่หน้ากาก
มาเก็บตัว
กินไหมลูก เดี๋ยวแม่จะได้ปิดคลิปขับรถ
เขามาเก็บอยู่ไหนอะ หน้ากากเขามาเก็บ
เอาแกะเอาหน้ากากให้น้องมาดู
หน้ากากเขามาเก็บ
เบิ่ง ลองใส่นี่เบิ่งครับ
หน้ากากเขามาเก็บ
หน้ากากของน้องแม่ ก็ไปซื้อมาสองอัน
อ๋อ อีกอันหนึงก็
ก็เห็นหน้ากาก
ก็กัน
น่ากินจังเลยอะ นี่อยากกินจังเลยอะ
แม่ก็เขายังก็
ข้าว
ไก่ย่างถ่านครับ
โอ้ย
ไก่ย่างปิ้ง
ที่เราเก็บขยะดีๆ
แม่ขอชิมหน่อย
ขยะที่ข้างล่างเลย
ขอชิม ย่างขายจริงกันนี่พี่กัน
ย่างมาจากไมโครเวฟสุดๆ
เขาคือมัดนี่
ไอ้แกมัดน้องเนี่ย ฮ้อน
โอ้โห
ขนาดเป่ายังร้อนหน้าเลยครับ
โอ้
ฮ้อน
อร่อยสุด ไอ้โลเปล่าๆ นี่เลย
อร่อยจังจ้ามา
กันตักให้แม่ชิมคำหนึ่ง
ยังไงบรู
โอ้ย มัด มัดเฉยๆ มัดนะ มัดแล้ว
ให้แม่ชิมคำหนึ่ง
ไก่ย่างถ่านนี่เนื้อนุ่มมากครับ
แม่กินคำหนึ่ง
ไม่หิว มันก็จะ
ตั้งกล้องช่วยไปช่วยคนทานนี่
ครับ ร้อน
อุ๊ย แล้วมันร่วน
ไก่เนื้อนุ่มมากเลยครับ
ร่วน
ไม่ว่าดับรถแล้วก็เปิดกระจกดีกว่า เด็กกินได้ตั้งนาน
ว้าย เจ็บครับ โอ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
กินแกะให้น้องได้ไหม แกมยังบ่กินจักเทื่อ มัดให้น้องนะ
กันครับ เดี๋ยวมัน
มาเก็บใส่เบิ่งดู ข้างหน้ามึงดูไอ้ ข้างหน้าแม่เบิ่งดู โอ้โห กินเลยมึงนะ กินแหละ
อร่อยมากนะ
หน้าตาเป็นยังไง
แต่บ่มีส้อมมันนะ มันจะรสชาติเผ็ดๆ เจ้า เผ็ดๆ เหมือนผัดขี้เมา
แกะข้างใน
ก็บ่มีส้อมมันไม่ได้ มันตักยาก
แกมแกะนี่เนาะ
แกะ แกะ แกะ
เอาเข้าไปมอปากแล้วก็คุยๆ ใส่เลย
แกะ ไม่แกะ เอาแกะ เอาช้อนโมปะ เอาแกะ เอาแกะ
ฮ้อนอยู่
เอาช้อนโมนี่ให้เอง
แบกกันนะครับ แบกกันกินอะไรนะครับ วันนี้นะครับ
วันนี้นะครับ เอาแบบเหมือนแบกิวเลยก็ครับ
เหมือนเลยครับ
ตอนนี้เราน่าถึงเกาะปาปัวนิวกินี เราได้มาแวะที่
ตอนนี้เราติดเกาะนะครับ อาหารเรามีแค่นี้นะครับ
บ่แม่นครับ ตรงนั้นเป็นดงอาหารนะครับ ผมจะเข้าไปล่าสัตว์แล้วเอาออกมากินนะครับ ครับ ผมได้เอาออกมากินแล้วครับ จากเซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> เซเว่นกลางป่า
น่าอายเข้าอย่างชีจะหั่นอาย
เอาก็จะเปิดกระจก
ร้อนกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเจ้า
กินสปอนเซอร์ก็ครับ แล้วก็บ่ได้เอามาน้ำ จะเอากับ
น้ำอยู่ข้างหลังรถนะครับ
ไม่กินครับ สปอนเซอร์
ทำไมเป็นเด็กไทยให้กินสปอนเซอร์
มันก็บ่กินครับ ก็เอาฝามาครับ
ไปให้ลุงพลนู่น แกไม่กินคำหนึ่ง อร่อยขนาดแก
มันบ่มีส้อมมันเจ้า บ่มัน
เราเพิ่มกันนิดนึงนะ
รสชาติอร่อยเนาะ มาเก็บกินอะไรครับ มาเก็บ
ก็ถือขนมอย่างเดียว
โอ้ กรอบอร่อยมากเลย พี่กันไปข้างหลังยื้อเอาน้ำมาด้วยนะครับ เอาน้ำไม่มี มีกัน ไอ้กันไม่มีครับ กันไม่มีแล้ว
อย่าเพิ่ง ดีโด พี่กัน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
อะไรครับ
เดี๋ยวก็แม่
เออ เงิน 200 บาทไม่เหลือเลยใช่ไหมครับ
เหลือเจ้าแม่ แต่
เหลือ 3 บาท
เหลือ 12
หัวใจเจ้าแม่
เหลือ 3 บาท เราต้องใช้เงินในการล่าอาหารนะครับ
กินไปเลย
ไม่เอาก่อครับ
ไม่เอาครับ
โอ้ย มันก็จะหอมอะไรนะแม่ มันดูจากตรงนี้แม่ของแม่
คืออะไร
แม่ แม่
อันนี้คืออะไรนะครับ
ใช่ไหม ตรงนี้
มันคืออย่าง คืออย่าง
อายุหรือยังแม่
โอ้ ก็ต้องอ่านก่อนซื้อ ไม่ใช่ซื้อก่อนอ่าน
เอ้ย
มันหมดอายุง่ายๆหรอก
ไม่งั้นเขาคงบ่ตั้งขายนะแม่
สามกอ เออ สามกออะไรดี สามกอจอมซ่า
เออ ร้อนแล้วเจ้า
ร้อนกะ แม่ปิดแอร์แล้วนี่ เด็กๆ กินนาน ติดเครื่องไว้เดี๋ยวเปลืองน้ำมัน
ขี้เมาได้หรอ
ดูกันแม่เจ้าของเต็มรถหมดเลย
เส้นสปาเกตตี้ที่เราอาศัยอยู่ในป่านะครับ อุ้ย พวกเราใช้หนังงูแทน
หนังงู
มาชิมเลย
เออ เมื่อกี้มันกินอะไร
เราไม่มีใบกะเพรานะครับ เราจึงต้องใช้ใบไม้ตามริมต้นไม้
ใครจะไปกินนะ
นั่นก็คือหญ้านั่นเอง มันตักมาขึ้น
อร่อย
ได้กัน
มันเป็นได้แก มันเปรี้ยวๆ น่ะ
มันก็คล้ายๆ นมเปรี้ยวไหมจ๊ะ
มันคืออะไร นมเปรี้ยวนะกะ แต่ยี่ห้ออย่าง
ดีโด้
อ๋อ
อร่อยไหมล่ะ
ว่าไงครับ อ้ายห้อยของเราครับ อ้ายห้อยของเรากินอะไรครับ
แม่ลองชิมดู
ไม่เอาครับ
เวลาที่เราปวดท้องเราจะปวดท้องสองคนนี้เนาะ
โนครับ
มันต้องมาผิดแค่คนเดียว มาเก็บครับ
อ้ายห้อยกินเงียบเลยนะครับ
แป๊บหนึ่งครับ แม่ให้เหวี่ยงกล้องออกไปก่อนครับ
เขาไม่ได้จ่าย เขาไม่ได้จ่าย
เพื่อการแกะอย่างถูกต้อง
โอ้โห
วิธีการแกะ
และนี่อาหารอยู่ในป่าหมดแล้วครับ
เป็นผู้บ่าวรุ่นใหม่จีบสาว
เป็นผู้บ่าวกูโบะ
การถ่ายคลิปนะครับ ต้องกินน้ำอย่างนี้นะครับ
ชื่อคลิปนี้ชื่อว่า เมื่อสามกอกลับบ้านเองกับแม่ลี โดยไม่มีคุณพ่อ hotsia เพราะคุณพ่อไปกับพี่อันแน่ออนทัวร์ยังไม่กลับมานะครับ
ไปตั้งนานแล้วจ้ะ
ไอ้เสีย
ไปตั้งแต่เช้านะครับ
เรามาอ่านสรรพคุณของสปอนเซอร์ ออริจินัล
นี่แหละเป็นนี่การขาย พี่กันซื้อสปอนเซอร์มาเพื่อเติมเกมฟรีไฟ
บ่ครับ
ฟรีไฟ แล้วก็สปอนเซอร์มาให้ลุงพลกิน
ใส่โค้ดครับ
มาตอนนั้นนะแม่เจ้า จะซื้อมาม่า ROV ให้ได้ เจ้าไปเติมอันนั้นนะเจ้า เติมเกม
เพียงเติมรหัส ในฮะ ใต้
อ่ะ ฟังดูพี่กันได้อ่านหนังสือออกก่อ กันขายหน้านะเฮ้ย กัน
ดึงกระป๋อง
เออ ขายหน้านะเฮ้ย
แล้วนี่
อ่านหนังสือบ่ออกเนี่ย
เขาเอา QR code เออ เขาเอา QR code
เราแอบเอาโทรศัพท์ไปยิง QR code ให้มันได้กะ ต้องซื้อก่อนนะ <laughs> นี่ ได้ไอเดียจี
บอกไหมครับ เขาต้องเปิดนี่
อ๋อ
ลักเปิดแกะ แกะ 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 แกะ
ไอ้เปิดที่บ้าน เปิดแล้วคือลุงพลกินอันเนี้ย
เราต้องลองดูครับ เผื่อจะได้
คุณกันมีเน็ตกับกัน
แล้ว โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนก็กินกันอิ่มหมดแล้วนะครับ น้องแก้มอิ่มหรือยัง
หมดแล้วจ้า จะหมดแล้วจ้า
โอเค ทุกคนเดินทางกันต่อ เจอกันเย็นนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืม
กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์
เอามาเก็บว่ายังไงครับ พี่กันบอกสไตล์แบกัน
ทำไมดาราต้องบ๊ายบายสองมือก่อนครับ
กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับช่อง hotsia KIDS
นะคะ
ครับ
วันนี้เราจะกินอยู่ในโรงเรียนด้วย
น่า
วันนี้นะคะ เราจะมาเซอร์ไพรส์พี่แป้งที่เชียงตุงนะคะ
พี่แป้งเชียงตุงลูก ไม่ใช่พี่แป้งที่เชียงตุง ที่บ้านที่สะใจ
พี่แป้ง
โอเค แก้มจะทำอะไรนะลูก จะเยียะหยัง ไปดู น้องแก้มเขาก็จะจัดฉากเล็กๆน้อยๆ เพราะฮู้ว่าน้องแป้งเชียงตุงจะมากินข้าวที่บ้าน น้องแก้มก็เลยจะทำเมี่ยงสวยๆ เพราะน้องแก้มบอกว่าน้องแป้งสวยจังเลย อยากสวยเหมือนพี่แป้งเนี่ย จริงก่อ โอ้ ลืมขาตั้งกล้องลูก นี่แหละจะคือที่กินข้าวของเรา คืนนี้น้องแป้งจะมานั่งกินนี่แหละ เสร็จยัง น้องแป้ง แก้ม พี่แป้งมาแล้วลูก
ซื้อซี่โครงมาทำอย่างดีเลย วันนี้เด็กๆ น่าจะโอเคมาก เดี๋ยวจะต้มก่อน แบบที่ต้มก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แล้วเจนนี่บอกว่าน้องแก้มอายุเท่าไหร่ 15 16 หรือยัง จะให้เปิดร้านกาแฟตรงนี้ก็ไลฟ์สดขายกาแฟทุกเสาร์อาทิตย์ แล้วช่วง 5 ปีเราเที่ยวรอบโลกเสร็จแล้วอ่ะ กลับมาก็ค่อย คือช่วงที่ไปก็คือไป แล้วก็ไม่ได้ไป แล้วก็มาขายกาแฟได้ น่าสนใจไหม
น้องแป้ง ไปดูน้องแก้มจัดฉากเวทีรอนู่น
อ๋อ จัดเวทีรอเลย จะลอง
โอ้ สวยจังเลย
สัตว์น้ำเนี่ย อันนี้ดีแล้วเนาะพี่เนาะ
ดีแล้วค่ะ เหยียบได้เลย วิ่งได้เลย
ที่แน่อยู่รอยเท้าหนุ่น
เดี๋ยวให้แป้งช่วยทำบาร์บีคิว ไอ้ซี่โครงหมู เดินเล่นก่อนได้แป้ง เดี๋ยวไปคิดเอง
เดินเล่นตามสไตล์ ไอเนี้ยพี่จะออกดอกแล้วนะ ทานตะวันอ่ะ น้องแป้งมารอบหน้าดอกทานตะวันบานสะพรั่งเลย
โอ้ เหมือนเมื่อรอบที่แล้วน้องแป้งมายังไม่มีอันนี้ใช่ไหมคะ
นี่
เวลามาอีกรอบนี่ถึงเท่านี้นะคะ
ใช่จ้ะ ครับ เฮ้อ เข้ามาจากไหน
อย่าเข้ามาจ้าหัน
จ้ะ
อย่าจะเข้ามาจ้า เข้า
ไปเก็บถั่วดิ ครับ ว้าย